ได้หมดระเบิด
เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย
โอ้ เฮ้ยหนึ่งมันโหดด้วย
อ้าว
เราเห็นไก่ที่ฐานแล้ว เราเก็บ เก็บแล้ว อุ้ยอุ้ยหอหอ อุ้ย แตกเลย เสียงเซ็กซี่มากปืน
ไอ้เหี้ย ไอ้
มึงได้ยินไหมกูว่า
อะไรวะเนี่ย อย่างเยอะเลย
เวลามึงยิงคนตายอะได้ยินไหม
อะไรนะ
เวลามึงใช้ปืน เอ เค พี บี ซี อะยิงคนตาย มีมีเสียงได้ยินนะ
ไม่มี
นั่นแหละ
สองสอง ทีแรกอะไรเขาเนี่ยฟังเลย
ตายตาย
โอ้ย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 เจ็บเจ็บ นะครับ
เฮ้ยขึ้นไปแล้ว เออ
โอ้ยเจ็บเลยสัตว์
อุ้ยจะเอามีดลงไปฟันหน่อย
เราไม่บอก
ไม่เป็นไร รอหาเหยื่อ
สายเสก ที่สายสายเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
รอฮอยิงเลย
นอกสัตว์แหละ
ช่างเราก็ตัวยิงฮอจริงเนี่ย มันจะตกละยิงไม่ตก
อุ้ยเป็นได้ไงเราไม่ทัน
โอ้
เราสิบเจ็ดฮอเออเก็บลูกปืน
ขึ้นมาขึ้นมา
Triple kill. Chain killer.
อืม
เหลือระเบิดกูมั้งเหอะ
มาดูที่ฐานอะเก็บระเบิดอะ นั่นไง
หัวแตก
แต่ไม่เสียคิวเว้ย
มันเหมือนมันเหมือนมันหยามอ่ะ
แค่เสียแต้ม โอ้แหลกแหลก ที่ฐานระเบิดยัดก็ตายเนี่ย
Double kill. Triple kill.
เล็งหัวแต่ได้อะไรเนี่ยได้ตัว
Chain killer.
ขอแข้งพวกมือ
Chain killer.
จะร้องทำไม
Chain killer.
อุ้ยระเบิดโอ้วิ่งหาติด
Chain killer.
เฮ้ยแม่งได้ที่หนึ่งเว้ยสุดยอดโหดถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายคลิปเรียบร้อย